สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูยศ Channel นะครับ จะพามาดู กล้วยป่า ลายพรางนะครับ วันนี้คุณพ่อครูยศ ภูมิใจมากที่ได้เจอ กล้วยป่าลายทางนะครับ อยู่ที่หลังบ้านเองครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ทัก แชท หรือว่าติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ อันนี้เป็นพันธุ์กล้วยป่าลายพรางนะครับพ่อครูยศภูมิใจมากที่ได้เจอนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พ่อครูยศ จะได้ ไปสักกี่ต้นนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะ มาดูขุมทรัพย์หลังบ้าน นะครับ ขุมทรัพย์หลังบ้าน มีหลายหน่อนะครับ ใครสนใจทักแชทมาได้นะครับ มีหลายหน่อนะครับ นี่ดูสิ ใบมันสีเหลืองด้วย สวย หายากมาก โอ้ยนี่ดีกว่า สวยนะ อันนี้สวยมาก ดูครับ มีเยอะครับ เยอะ มันก็ ตรงนี้เยอะมาก บอนสี แบบนี้ก็มีนะครับ บอนสีแบบนี้ก็มีเยอะ
หมดแล้วไม่อ่อนมานะ
ไม่พื้น โอ้ย นะครับ กล้วยด่าง อันนี้ไม่รู้ว่าด่างลายพราง เสือลายพรางหรือเปล่า นะ ใครรู้บ้างครับ สอบถามหน่อย พูดคุยกันได้นะครับ หลังบ้านมีเยอะมาก ใครสนใจสั่ง แชทได้นะครับ ขอคู่นี้หน่อย สวยครับสวย ดูกว้างไงดีกว่า ใครสนใจ ต่อได้นะครับ ขุมทรัพย์หลังบ้าน
ใครสนใจสามารถติดต่อได้นะครับ กล้วยป่าลายด่างนะครับ สนใจก็สามารถโทรมาได้นะครับ 0825159147 นะครับ ใครสนใจสามารถโทรมาสั่งได้เลยนะครับ อย่างอื่นเราก็มีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ข่าด่างก็มีนะครับ ดูได้เลยนะครับ ข่าด่างเราก็มีนะครับ ขมิ้นด่างเราก็มีนะครับ ต้นสวยมากขอ สนใจติดต่อได้นะครับ กระชายด่างเราก็มีนะครับ